ครับวันนี้เราจะมาพูดถึง การสร้างครอบครัว เราจะต้องมีหลักอะไรบ้าง ครับในครอบครัวเนี่ยมันโอกาสเสี่ยงสูงจะรอดไม่รอด เพราะในจำนวน7ครอบครัวเนี่ยมีสิทธิ์จะรอดแค่2ครอบครัว นอกนั้นจะเป็นครอบครัวที่เจออุปสรรคปัญหามากมาย หย่าร้างทะเลาะขัดแย้งหรือมีกิ๊กมีชู้ต่างๆนานาเป็นเพราะอะไร วันนี้สถาบัน Pojacademy เรามีคอร์สเรียนเปลี่ยนชีวิต โดยเขาเรียกว่า9หลักการสร้างครอบครัวจะต้องมีอะไรบ้าง 9หลักในวันนี้เราจะเสนอโมดูล1โมดูล1จะพูดถึงการ หลักการหาคู่ การหาคู่ในยุคนี้เราจะต้องหาแบบไหน ซึ่งกระบวนการเหล่านี้เรามีเครื่องมือในการช่วย ให้คุณหาคู่ที่แท้